สถานการณ์น้ำวันนี้อำเภอเมืองสิงห์บุรีนะครับ ตอนนี้เขื่อนเจ้าพระยาปล่อย 2,200 นะครับ นี่นะครับ น้ำก็อยู่ใน ระดับทรงตัวนะครับ อาจจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ และตอนนี้ก็แบ็คโฮนะครับ ได้ทำการปั้นคันดินใหม่นะครับสำหรับ เขตอำเภอเมืองนะครับนี่นะ เพราะว่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ พังนะครับทรุดพังไปแล้วนะครับ คันดินนะครับ น้ำตอนนี้นะถ้าเทียบนะครับ เท่ากับระดับถนนที่แบ็คโฮยืนนะถ้าไม่รวมกองดินนะ ถ้าปกตินี่ก็ แทบจะไหลข้ามถนนนะครับ ทาง ชุมชนบ้านบางแคนะครับ ตอนนี้ทางเทศบาลสิงห์บุรีนะครับ ในเขตบางแคนะครับอำเภอ ตัวเมืองนะครับ ก็ทำการกั้นกระสอบทราย3ชั้นนะครับ ตอนนี้ที่น่าเป็นห่วงนะครับ ก็คือทางที่ลุ่มนะครับทางอ่างทอง และก็อยุธยานะที่ น้ำขึ้นระดับ 2,200 นี่ทางนู้นได้รับผลกระทบเต็มๆนะครับ แต่ทางสิงห์บุรีนี่ เฝ้าระวังเป็น 80% แล้วนะครับ นี่นะครับ ระดับน้ำอย่างนี้เลยนะขึ้น ไหลแรงอยู่นะครับ เราคาดเดาไม่ได้นะ เพราะว่าตอนนี้น้ำทางเหนือเยอะนะครับ แต่ทางบ้านของผมเองนะ ได้ทำการกั้น ประตูกันน้ำเข้าแล้วนะครับ เอาอิฐบล็อกกั้นและฉาบ ใส่น้ำยากันซึมนะครับ เพื่อที่เราจะอยู่ตอนน้ำท่วมได้นะครับ แมคโครก็ทำการบดอัดนะครับ ให้แน่นนะฮะแล้วก็เพื่อคันดินจะได้ไม่พังนะครับ ถ้าพังนะครับ น้ำก็อาจจะไหลข้าม ถนนสายสิงห์บุรีชัยนาทสายเก่าเหมือนปีที่แล้วนะครับ ถ้าน้ำขึ้นเยอะนะ ตอนนี้ทางเขื่อน ดินก็เฝ้าระวังอย่างเต็มที่อยู่นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนะครับที่ดูช่องนี้นะครับ ทางสิงห์บุรีชัยนาท อ่างทองและอยุธยานะครับ แล้วก็ทางปริมณฑลนะครับ ก็เตรียมตัวรับน้ำไว้มั่งนะครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์ท่วมตอนนี้ 80% แล้วนะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อัตราเสี่ยงนะครับ รถก็เสริมดินตลอดเวลานะครับ ไม่วางใจนะครับ ทางเราไม่วางใจนะครับ เพราะว่า สถานการณ์น้ำทางเหนือก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ ดีทางเราคือยังมีเวลาเตรียมตัวเก็บของนะครับ แล้วก็ ป้องกันนะครับ ชีวิตและทรัพย์สินของตัวเองได้ดีกว่าพี่น้องทางเหนือนะครับ เพราะว่าน้ำทางนู้นมาไวนะครับ ทำให้การเตรียมตัวยากนะครับ ก็ขอ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีนะครับ กินตามตังกรูไม่มีคนดูกรูต้องกินขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ